အလုံးငလပါးနေရောက်တယောက်ပေးတယ်ဆိုတော့ရောထန်။ဘာအစီအစဉ်ပတ်တော့ကအဝါဖိုင်တိုင်းသူသားသွားဆော့ကေတိုင်းဖိုင်တာနေရောက်ဆော့ကေရဲ့အချက်ကုရစတာတဲ့အစလာကျော်တီခေါကိုနေရောက်တယောက်ပေးတယ်ရောထန်ကနေရောက်တယောက် น e. ี่ไปตานี่อาทิตยาวไดยสอบบ่ยอมลาบมาดิวตัวเรืยอมเขาบุญเนาะกูรู้ทันทีเก็บยจะสาแล้วก็จนจงนี่ตั้งจเอาทุวบาททักโจ๊ะเลยรู้ทันแ้วเลยอะถ้างั้นทั้งทั้งตัวอัสลามจอนกับตัวมารตีเขาชกยูเดียวคุณกติกาเดียวคุณคุณคิดว่าสองคนนี้เป็นยนงไง พ่าะมีหรอเดกอัจเชรู้สนได้อาสาลาช่เนี่ยเนี่ยวัน้นาตพูคนที้ทเระซีมีเลตูดูบะไอรินี่ยากกนี่ปลมียเล่ปรปลกจำชียเช่ยเจียขอโทษนะครับผมไม่ได้เก่งผมเจอได้หมดบอสครับขอค่าตัวเยอะๆครับู <laughs> บจบชผมนครับกระเท บมตัววนะตุวมตัอะไรตุ้ตั้นั้นตรยางเอแต่พ่แ่นาโทจีมีมไรเนาะเลยแค่นี้แคนั้นพอครับสองไม่ด้คยากเันพีออสไม่ด้ครกันเอาผมไม่ได้เก่งนะครับบอลพี่พี่สื่อทุกคนนะครับผมไม่ได้เก่งสองคนรวมก็ได้ครับแต่บอยบอยครับล้วตว แ l l a ตัววีรตีกว่าตัวย่ามอตัวโหระดีก่าตัตัามันวร่าร่อยากเตียวยาเรเลยแต่บาทูจิไม่ไม่เปเนไม่ยากเดียเราตุสออตุส่ยังข้าตัวใหญ่นะยทูโทรศัพท์ยบอยครับค่าตัวเยอะเทูจีไมีไมเป็ทูจีไม่ด้ตสอเลยผมโชกให้บอยครับ โอเคนี่เองเอามาคนัพอแต่ตุโธไปไม่ไเอลาว้ตโคจิมมีมะเปเนี่อะตุโธผมก็ยี่แปดจะยี่เก้าแล้วผมก็ไม่รู้จะอีกกี่ปีเพราะข่าตัวเยอะครับตุกเาจะตุ๊เแ้่เนศเนศชเนศเนโกชิบีตุเเนเราเซ็ตทัวร์มีวัเลยเท่ละโคจิมมีมะเปสองคนรวมได้เลยครับบอส ผมแพ้ไ่ซีเรียสแต่ขอแค่เซ็นวันแ็กค่าตัวเท่านี้เท่านี้โอเคครับบอสเอกาตดลยนี่ยน่นยาอย่าไได้แต่ตัว้าวโซราโรโจิมมเปดรตัวโาตัวแซมหโอเคดังนั้นตัว तो यामा छोरे पय पीमा तो प्योरा प्यो ठाडा लेबा नेया तेया खे नठाय या आ, आ तो अचे करो जरा ख ठो अते यावे त नेया हु अचे ने सो नेया सो अचे सोय पय पी दोमे काजा तु नेया कय ख नेया तेया नेया तेया तु सोजे ने एरी ने गाले เราทางกเลได้สบเชเนี้ยตลาวันนี้เจรเลยตัลเเนยเลเม่เนี้ยเลวันนี้เนียเนื่เนยเลตุไซโต้ตุไซพวมันจีนอเลรได้ไอ้ที่นีก็ได้สบเปรียตก็ตุไซพวกม่จีบ่ะกู่ตุเนี้ยเดีวขอดแต่เมื่เราทุจรมีมาเปีไตัดเตเนี่ยเสนอเสียนี่ยเสนอโกบีรบบ่ 그러니까습고삐러면서또베네네토야면라투티고네야대야야라토진미아고아예지송래쇼브제에삼치미라투쇼브제고레오케이오케이다가로로탁카메라왜삐마로탁죠떠다리바로탁카메라툭까로가죠면서오케이카메라라카메라돈다운 now พวดเลยจ่ายเนาะโอ๋เกาล่ะตาตัวกะเลกาพ่นปวยโอเคไหนอย่าตียาเฮ้กูรุษตะนะอัสลัชโถถากาสังคอเนบาบิโอเคจ้องติเจซุไปแล้วแต่เจซุอย่าติมมาเด้อ